ค่ะที่นุชมาทำ Top Up Tourist นะคะ เพราะว่าความมั่นคงค่ะ อันดับหนึ่งที่เราต้องเลือกนะคะ เวลาทำธุรกิจนะคะ ก็คือความถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ความมั่นคงค่ะ อันดับที่สองรองลงมาก็คือรายได้และความง่ายของธุรกิจค่ะ ซึ่งบริษัท Top Up Tourist นะคะ ลงทุนสร้างบริษัทมูลค่ามากกว่า สามร้อย ล้านบาท ซึ่งบ่งบอกให้เห็นถึงความมั่นคงค่ะ ไม่ใช่ธุรกิจที่เช่าอาคารหรือสำนักงานที่จะพร้อมปิดเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สิ่งที่ที่ทำให้นุชมั่นใจนะคะว่าบริษัท Top Up Tourist มั่นคงมากกว่าบริษัทที่มีมูลค่า สามร้อย ล้านบาทนะคะ นั่นก็คือความอดทนความพยายาม ทัศนคติและอุดมการณ์ที่แน่วแน่ของท่านประธานค่ะ ซึ่งนุชเป็นสมาชิก Top Up Tourist ในเฟสที่หนึ่งค่ะ นุชเห็นถึงความพยายามนะคะของท่านประธานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์ที่แน่วแน่ที่อยากให้คนไทยนะคะ ลืมตาอ้าปากได้ เพราะว่าถ้าท่านประธานไม่มีความพยายามความอดทน อุดมการณ์ที่แน่วแน่นะคะ บอกเลยว่าอาจจะไม่มี Top Up Tourist ในวันนี้ก็ได้นะคะ ถ้าท่านอยากให้ธุรกิจที่ท่านสร้างส่งต่อถึงลูกหลาน ท่านจะต้องเลือกธุรกิจที่มั่นคงมากกว่าธุรกิจที่เป็นกระแสนะคะ เพราะว่าธุรกิจกระแสมาไวและไปไวค่ะ